สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกค้านะครับ ตัวนี้พี่มาจากไหนเนี่ยพี่ โคราชอ๋อเดี๋ยวโทรมาถามมานะเนาะ มาตั้งแต่กี่โมงเลยพี่
เกือบตี 2ครับ
ตี 2 <laughs> ก็คนแถวบ้านนี่ก็ไปได้เมียอยู่นู่น เยอะโคราชอะนะนั่นแหละ ก็ตัวนี้ใส่แตนเลยพี่ ใส่แตนถ้าเต็บใส่แตนนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ต้องติดแล้วมั้งตัวเนี้ยว่ามันต้องเปลี่ยนหมดอยู่แล้วนะครับ
ทำไมไอ้นั่นเหรอ
15แรงครึ่งใช่ <laughs> ก็เล่นเล่นได้เล่นแบบเอาให้เต็มที่เลยเนี่ยกำลังอ่ะ ก็ตัวนี้เป็น110นะครับ นี่นะครับโอ้โห3ครึ่ง <laughs> ET 110นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัพเป็น155นะครับ ก็สเต็ป ใสแตนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยดังนั้นนะครับ ก็ ไม่ต้องลองแล้วเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนหมดอยู่แล้วนะครับลองไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับโอเคนะครับผม โอ้โหอะไรเนี่ย
มันเป็นไร
ดีไซน์ดีไซน์
ไม่นะไอ้มันไม่ข้นอย่างนี้ล่ะ น้ำมัน
ไปขี้โคลนเลยเนี่ย
ไม่ใช่น้ำมันนั่นป่ะไม่ถ่ายป่ะ
อ๋อ น่าจะ
ไม่ถ่ายน้ำ
น้ำขี้โคลนเลยเนี่ย ก็ไปล้างเลย <coughs> ก็ลูกปืนนะครับ โอ้เยอะนะครับนี่ไม่ต้องพูดถึง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแปลงเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ลูกปืนนะครับ วาล์วก็จมนะครับ ลงหม้อน้ำก็เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับหม้อน้ำเดี๋ยวแช่โซดาไฟเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปั๊มนะครับดูนะครับ นี่ลักษณะนี้ เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม เฟืองเป็นไง อ๋อเฟืองโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวชุดเนี้ยนะครับ จะถอดทิ้งหมดเลยนะครับ จะไม่ใช้ละเดี๋ยวจะเปลี่ยน ของใหม่ทั้งหมดนะครับ ข้อดีไหม โอเคนะครับก็โอเคอยู่นะครับ แต่ก็เปลี่ยนใหม่อยู่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ชาร์ปเบอร์อะไร
ครับผม
ดูดิ
ยังไม่ดู 50
ก็เทียบมาแล้ว 0.50 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งครับผม นะครับ ก็สำหรับเครื่องร้อยที่ว่าจะทำ105นะครับ ก็คือว่าเฟืองข้อนะครับ ดูแล้วรอยนะครับ มันเยอะนะครับนี่นะครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนไปเลยดีกว่าดูนะครับนี่ พอมันกินนะครับ เอาของใหม่ไปไหน นี่ของใหม่ของแท้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวอื่นดีหมดนะดูให้ดีนะ โอเคนะครับผม นะครับ ตอนนี้สำหรับเครื่อง105นะครับ ก็ควานอ่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ปลอกแล้ว แล้วก็ลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่เสมอดิ้งเลยเฮ้ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็อะไรเตรียมหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
อันนี้ปอกลูกแหวนนะครับนี่ของแท้นะครับปอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็ฝาสูบนะครับเป็นฝาอินวานะครับยกชุดนะครับแล้วก็นี่ลูกสูบแท้นะครับ นี่ แล้วก็เฟืองตัวใหม่ที่บอกนะครับเบิร์นเป็นรอยนะครับ โอเคนะครับผม เป็นไง
ไปทนายหมูไป
นะครับตอนนี้ก็ประกอบไปอยู่ประมาณ 70% นะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างปั๊มน้ำมันเครื่องทำให้ดีเปลี่ยนให้หมดเลยนะ
เปลี่ยนดีแล้ว
นั่นแหละ นะครับภายในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ฝา NR นะครับ นี่
ลงไปกับถุงใด
โอเคนะครับเดี๋ยวดูดิปั๊มเป็นไงมันเครื่องเปลี่ยนดึงออกแล้วใช่ไหม
ถอดแล้ว นี่
อีนี่ ไอ้นั้นเปลี่ยนย่างซีนหมุนนะ
เปลี่ยนแล้ว
นะครับของเดิมก็โอ้โห เยินนะครับไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม คอนไหมบูทคอนไหมฝาข้าง
ฝาข้างอ่ะ เงี้ยเก่าเขาก็คน
รีไหมมันรีไหมเนี่ยดูที่รูเนี่ย ในเหลืองไหมเนี่ย งงของใหม่ไม่เสียบก่อนไป เผื่อมีปัญหาเราจะได้ไม่ต้องลื้อรอบสอง
ยังไม่เย็น
นี่ ผมบอกแล้วเรื่องถูกไฟนะ
ลุกไปลึกลึกลึก
แต่ไอ้คนนั้นไปอ่ะเรา
ได้ไหม
เราไม่ได้มา
นิดๆได้ไหมพอได้พอได้
แต่จ้อย
โอเคนะครับผม
ไปอ่ะถูกสามดอก
นะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่อง ET นะครับ เดี๋ยวลองหมุนดิ น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ปั๊มออสดีนะครับอ้าวติดเลย เบาหน่อย เบาอีก เบาแล้วก็ลองจับผ้าดูหน่อย เหยียบเหล็กก็ด้วย ค่อยลอยค่อยลูบ นะครับนี่นะครับถือว่าสู้ดีนะครับใช้ได้นะครับ หน่อยดิ นี่นะครับ จับในรอบต่ำๆนะครับพอก่อน ลองเบาหน่อยดิ ค่อยๆมือหมุนเคาะ พอ ออบดีตัวนี้ใช้ได้นะครับ ค่อย อ่ะ เล็งหน่อย เล็งอีก อ่ะพอ อ่ะลองดิ อีก เอามือจับไปนี่ไว้มั่ง อีก เป็นไง พอได้ไหมสู้95เมื่อกี้ได้ไหมน่ะ <laughs> เห็นเล่นกันอยู่แป๊บอยู่พักแล้วเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลด เอาโอเค ดับเลย อ้าวพวกทวงหนี้เปล่าวะเนี่ย
น้ำมันเหลือ
วันนี้ยังไม่มีจ่าย อ่ะ
น้ำมันเหลือแค่นี้พอไหมเนี่ย
จะไปไหนเนี่ย
ส่งของอ่ะ
อ๋อไม่เติมเลย เติมมาให้เต็มถังเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวพี่เอาไปลองดูเนาะแต่ดีกว่าเดิมแน่นอน <laughs> ก็ โอ้โหวิน3 ครึ่งก็เนี่ยปกติก็ใช้วินหน้าเท่าไหร่กันพี่ วินตัวเครื่อง หรือก็ประมาณนี้แหละหรือมันไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมขนาดเนี้ย โอ้
ไอ้วินมีไหมครับสี่ครึ่ง
4 ครึ่งเอา4ก่อนดีกว่ามั้งพี่แต่เอาเรา4 ครึ่ง <laughs> 4 ครึ่งเนี่ยรุ่นนี้เราใช้อยู่แล้ว4 ครึ่งอะ
เอาสี่ก็ได้
เนาะกำลังเรามันไม่ถึงขนาดนั้น เอาหน้าสีมาให้พี่เขาตัวหนึ่งก็ใช้3ร่องหรือสองร่องใช่ไหมที่บ้าน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เอาไปลองดูเนาะ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ